จริงไหมคุณโจ้ครับที่บอกว่าเลือกนางเอกอยู่นานมากเลยกว่าจะมาเจอคนนี้เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อเพราะว่า character นี้ค่อนข้างเป็น character ที่หายากหมายถึงว่าประหลาดนะฮะ
ครับ
ประหลาดแล้วก็แบบว่าดูเพี้ยนเพี้ยนฮะ
ทำไมอ่ะเขาประหลาดยังไงอ่ะนี่เขาดูเขานิ่งๆนะแต่เขาโลกๆเหรอลนลน
ลนเอาเป็นคนลนๆ
ลนลนแบบ
ครั้งหนึ่งมี acting coach ของเราเป็นวันเกิดเขาวันทุกคนแอบมากเขียนการ์ด
อยู่นิ่งไม่ได้
แอบเป็นครูบิวว่าไม่ให้เขารู้ทุกคนก็เนี่ยครูบิวอยู่นี่ก็เดิน เขียนการ์ดด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเนียนๆพอถึงไอ้โบ เขียนการ์ดเหรอแล้วครูบิวเดินมานี่เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
จริงเหรอ
โอ้
จริงเหรอจริงเหรอโบ
ก็คล้ายๆ
เหรอ
เป็นคนลนๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ ตกใจอย่างเงี้ย
คือพยายามไม่มีพิรุธแต่คือมันมีเต็มๆอ่ะ
เหรอ
ก็จะมี character อะไรบางอย่างที่จะแบบว่าประหลาดฮะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยแม้แต่พูดจาเนี่ยถ้าบอกกับเพื่อนสนิทกันเนี่ยเขาจะไม่เรียกแบบว่าเราเธอโบอะไรเงี้ยจะเรียกเขาจะมีตั้งฉายาให้เพื่อนเรียกหรือไม่ก็เรียกแบบว่าข้ากับเจ้าอะไรเงี้ยฮะ
ครับ เรียกอะไร
ข้ากับเจ้าตอน
พี่
ค่ะ
นี้เป็น
ติ๊กพอเริ่มสนิทกันก็มีฉายา
ก็เป็น
เรียกอะไร
ท่านเจ้าป่า
จริงเหรอ
เขาเรียกผมว่าท่านเจ้าป่า
ท่านเจ้าป่า
ท่านเจ้าป่า
โอ้ดูยิ่งใหญ่มากนะโอ้
ท่านเจ้าป่า
ท่านเจ้าป่า ดีนะเป็นกองที่ท่านจะสนุกดี
แต่เขาดูชอบ
แล้ว ก็พอคุยกันก็แบบว่า
ชอบไหมตุ๊กติ๊กก็ถูกใจ
เจ้าเป็นยังไงบ้างข้าเป็นอย่างนั้นข้าอย่างนี้เจ้า
ค่ะ
ถูกใจเลยเนี่ยทางเขาเลย
ข้าเจ้า เออ
ทางเลยเนี่ยแบบเนี่ยทางเนี้ยทางคุณติ๊กก็เลยเนี่ย
เข้าป่าเลย
โดนเลย
คือ
โดน
เหมือนเขาเป็นคนมาแพร่เชื้ออะไรบางอย่างให้กับสังคมอะไรเงี้ยฮะแล้วทุกคนก็แบบว่าสักพักก็ตามเขาไปซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วคือ
ครับ
พอทีมงานเขาเอาเทป casting มาให้เราดูอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอ
ฮะ
ทำไมไปเอาคนไม่ปกติมา cast อะไรให้เราดูอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้ก็บอกว่าทีมงานบอกเฮ้ยคนนี้น่าสนใจไม่เคยเจอเลยนักแสดงที่แบบว่าเป็นอย่างนี้เรามันเกินบทนะฮะเกินบทว่าคือบทเราว่าตัวนี้ประหลาดแล้วนี่ประหลาดกว่าวิธีการพูดการจามือไม้เวลาออกอะไรเงี้ยของที่เขาพกมาอะไรเงี้ยคือในกระเป๋าเขาเนี่ยคือมันจะมีผู้หญิงที่แบบว่ามีของเยอะแยะมากมายเราก็เคยเจอที่มันแปลกๆอะไรเงี้ยฮะ
ครับ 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 อ่าฮะ
แต่คนนี้มีอาหารหมาฮะ
เฮ้ยจริงป่ะ นี่เขาบอกว่าเขาบอก
จริง อาหารสุนัข
คุณชอบสะสมของแบบประหลาดๆใช่ไหมคุณโบ
มันไม่เชิงสะสมค่ะแต่มันซื้อเรื่อยๆค่ะ
ถามจริง ขอดูได้ป่ะขอดูได้ป่ะขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ได้ ได้ได้
อ่ะไหนทีมงานลองเอามาให้ดูสิฮะของประหลาดๆที่บอกว่าซื้อเรื่อยๆเนี่ยคืออะไรอ่ะลองดูนะฮะมาอ่ะมาไหนมาดูสิครับแต่ละอย่างมันคืออะไรฮะ
แต่ละอย่างอ่ะอันไหนก่อนอ๋ออันนี้
จริงๆเราก็มีอันนี้นะ
ได้
ไหนดูดิอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือของดี
อันนี้คือของดี
ของดี
ของดียังไงอ่ะ
คือมันเป็นแว่นตาแล้วก็เป็นหลอดที่ดูดน้ำได้
อ่ะไหนลองสิฮะลอง
ไอ้
อ๋อ
ใส่สิ
แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใส่งี้ก่อนนะคุณถืออ่ะ อ่ะ
ครับ
นี่ติ๊กมัน เดี๋ยว กองนี้ก็ประหลาดแล้วทั้งกอง
อืม
นี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็แว่นก็จะเป็นตาแดงเงี้ยเหรอ
เวลาคุณใส่ไปแล้วเวลาคุณเจอใครคุณก็ดูดน้ำใส่ อันนี้เป็นสีแดง
ไม่คือเราแบบชอบพกไปเวลาแบบไปตามงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอาไปเล่นกันเล่นกันอย่างเงี้ย
คุณก็อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ใช่อันนี้
อ่ะ นี่อะไรฮะ
ชอบมากอันนี้เป็นร่มแต่ว่ามีการดีไซน์มาให้เป็น
ครับ
ผัก เหมือนผักกาดอ่ะ
อ๋อเหมือนผัก
ใช่
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้แล้วก็เป็นผักกาดนี่ก็เป็นของ
ใช่ก็แบบเป็นผัก
อะไรลอง
คุณ
กาด
กลางสิ
ซึ่งเวลาฝนตกจะไม่มีการกางร่มเพราะว่ามันคือผักกาด
จะถือไว้
ถือไว้ อันนี้อะไรฮะนี่อะไรฮะคุณติ๊กดูคุณติ๊กชอบมาก
อันนี้ดูสิชอบมาก
ผมชอบว่าจะขอยืมไป
เอาดิ
เข้าป่าหน่อย
เข้าป่าหน่อยครับ
เอาดิ
โอเค
ไม่ได้นะเดี๋ยวมันเปื้อนก้น มันจะลำบาก
กิ่งไม้สะอาดเปล่า
ชุดหมี เนี่ย
ไม่อันนี้
คืออะไรฮะ
เหมือนชุดนอนก็ได้ชุดใส่เล่นก็ได้อะค่ะ
ครับ
แต่ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดผมจะส้วมผมจะปลดอะไรก่อนวะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อนี่
มีรูให้คุณเอา
ไม่ต้องดูทุกรูก็ได้มั้งคะ
กิ่งไม้สอดใส่เข้าไปได้
อะไรแบบนี้
มาขอบคุณมากครับทีมงานเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราให้ทั้งหมดเนี่ยฝากดีกว่าถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยอดมนุษย์เงินเดือนซึ่งกำลังจะเข้าฉายแล้ววันที่5 ธันวาคมนี้นะครับนี่คือภาพยนตร์ comedy ดราม่านะฮะจะเป็นภาพยนตร์ตลกที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องดูเลยอ่ะเริ่มจากต้นหอมครับ
ต้นหอมไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนเลยแล้วการที่มาเล่นหนังเรื่องนี้เนี่ยนะคะทำให้ต้นหอมเข้าใจชีวิตของยอดมนุษย์เงินเดือนมากๆถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือคุณไม่เคยทำงานในออฟฟิศมาก่อนมาเรียนรู้เรื่องราวของพวกเขาหรือเด็กที่กำลังจะจบใหม่แล้วคุณกำลังมองหาอนาคตของคุณเองนะคะหนังเรื่องนี้เหมาะกับคุณหรือตั้งแต่เด็กป .2 ป .3 เลยยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรหนูก็มาดูหนังเรื่องนี้คือสรุปหนังเรื่องนี้เหมาะกับคนทุกคนเลย
อืม
นะคะแล้วคุณจะมาเจอ
ครับโอ้โห
character ในตัวละครในหนังเนี่ยนะคะ
ฮะ
อืม
ลองถามตัวเองว่าเราเป็น character แบบไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้
นี่
เชื่อว่าหนึ่งในนั้นจะตรงกับชีวิตจริงของคุณ
สรุปชีวิตจริงแต่งตัวอย่างนี้ป่ะ
ไม่มีทาง
มีผ้า พันตลอดเวลา มีผ้าพันตลอดเวลา
อีกนิดก็เป็นศาลพระภูมิแล้ว
อ่ะ เชิญท่านเจ้าป่าครับ
โอ้
spoil ไง spoil
โดน
สำหรับในเรื่องนี้ครับความจริงแล้วผมอยากจะเล่นฮาๆแต่เขาไม่ให้ผมเล่นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องผมก็จะมีแต่ความเคร่งเครียดเข้มขรึม
ครับ
แล้วก็เป็นคนเป๊ะอย่างที่บอกกันนะครับคือในเรื่องก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของ ความมุ่งมั่นที่จะ ส่งผลถึงโบนัสปลายปี
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงสิ้นปีนี้ก็ขอให้ทุกๆคนได้โบนัสกันเยอะๆครับ
ครับโอ้โหท่านเจ้าป่าปิดดีนะ
ครับ
เขาจะ
เฮ้ย
เลยเดี๋ยวเขาจะปิดดีตลอด
ท่านเจ้าป่าปิดดีท่านเจ้าป่าปิดดีรู้เรื่องเลยแหละ แจ๋วเลยแจ๋วเลย นะ5 ธันวาคมนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายแล้วครับใกล้กับช่วงของโบนัสด้วยนะฮะไปดูเลยเจ้านายเนี่ยต้องให้ลูกน้องไปดูเยอะๆนะจะได้มีแรงผลักดันในการทำงานเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งพล็อตเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยนะครับที่น่าสนใจและยังไม่มีใครทำในประเทศไทยติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยอดมนุษย์เงินเดือนวันนี้ขอบคุณมากครับคุณโจ้คุณต้นหอมคุณโบแล้วก็ท่านเจ้าป่าคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีครับขอบคุณมากครับ
ฮะ
ขอบคุณมากครับ
ปีหน้า plan ที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่เมืองไทยบ้างไหมครับสำหรับโกบอยชิ
<laughs>